สวัสดีครับ ผมอุ้มโซลูชั่นนะครับ จากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรีครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูรถยนต์หนึ่งคันนะครับผมที่ติดตั้งยางกระดูกงูกับร้านเราไปนะครับผมมากกว่า 3 ปีนะครับผม นี้เราจะมาดูกันนะครับว่ายางกระดูกงูที่ติดไปแล้วเนี่ยใช้งานมามากกว่า 3 ปีเนี่ยสภาพยางมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะยังใช้งานได้อยู่ไหมมันจะยังดีอยู่ไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับผม อย่างแรกนะครับที่เราจะให้ดูนะครับ เรื่องปิดประตูก่อนเลย ปิดประตู เห็นไหมครับ ปิดประตูยังไม่กระแทกนะครับผมยังนุ่มยังหนึบอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้คือคุณสมบัติของยางจากร้านเรานะครับผมนี่อายุการใช้งานมามากกว่า 3 ปีแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ สิ่งที่สองครับนวมยางครับตรงนี้นะ กล้องมาดูนวมยางตรงนี้ นี่เห็นไหมครับนวมยางยังมีความสูงความเด้งอยู่นะครับผมนี่ เห็นไหมครับยังเด้งอยู่เลยนะครับผมนี่ใช้งานมามากกว่า 3 ปีนะครับผม โอเค อย่างที่สองนะครับไม่มีขาดเปื่อยไม่ใช่อย่างที่สองอย่างที่สามครับขาดเรื่องขาดเปื่อยนะครับยังไม่มี ยังดีอยู่นะครับสภาพดี ทุกอย่างดีหมดนะครับผม สี่นะครับ เรื่องหลุดนะครับนี่หลุดเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูครับว่ามันจะหลุดไหม โอ้แน่น นี่บอกเลยว่ายังแน่นอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราใส่เข้าไปครับดูครับความแน่น นี่แน่นแน่นกว่ายางเดิมติดรถเยอะนะครับผม นี่คือคุณสมบัตินะครับของยางจากร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรีนะครับผม ทีนี้เราใส่กลับเข้าไปครับว่าจะอยู่ไหมใส่กลับเข้าไป ดึงอีกทีนึงครับ แน่นเหมือนเดิมครับผมดึงกี่ทีก็ยังแน่นเหมือนเดิม นี่คือคุณสมบัติพิเศษนะครับของยางจากร้านเรานะครับผม คืออายุการใช้งานที่มันนานนะครับผม3 ปี 5 ปีนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงกล้ารับประกันยางนะครับ 3-5 ปีนะครับ โดยที่เราจะเคลมเส้นใหม่ให้ฟรีๆนะครับถ้ามันเกิดการเสียหายนะครับผม วันนี้ก็เห็นกันแล้วเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมนะครับผมมีปัญหาลมกลิ่นเสียงเข้ารถนะครับหรือน้ำเข้ารถคีรียางขอบประตูรถยนต์ชลบุรีเราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ